สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สงขลานะครับ เรามา
ดูของเก่า
ดูของเก่ากันครับ หลังจากเดินเที่ยวเสร็จแล้ว เดินดูของเก่าเสร็จแล้ว เราจะพากันไปเที่ยวที่ นี่วิวสวยมาก
มีปลาไหมล่ะ
เออ ไปเดี๋ยวพ่อไปอ่านดูดิคืออะไร ป้ามีตังค์ไหมป้า โอ้ย
ใหญ่กว่าที่บ้านเราอีก
ใหญ่มากเลย ดูดิเป็นระฆังกลับหัวอู้หีบโบราณปุ้ย หีบ ไหนเรามาโทรหาลุงหนึ่งเนี่ย
ไม่โดนหรอก
เอาโทรศัพท์มาดิ
ถ้าเป้ยิ่งมือตอนนี้ยิ่งลำบากเลย
ไปไม่ลำบากหรอกเฮ้ย
เฮ้ยพ่อน้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแท้100%ใช่ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สงขลานะครับ เรามา
ดูของเก่า
ดูของเก่ากันครับอ่ะถือกล้องก่อนดิ
อุ้ยมีเบ็ดตกปลาด้วย
นี่ ฮัลโหลพี่หนึ่งแกอยู่ตรงไหนมาสองคนนั้น เขารีบเดินไปไหนกัน
ไม่รู้ แต่ของเก่าเยอะนะ
ฮะเนี่ยเราไปดูของเก่า
มันชื่อว่าตลาดอะไรนะวะ
ตลาด มอ อาชีวะ ตลาดมออาชีวะมีหมวกด้วยนะ นี่ดูของเก่าๆกัน
เป็นเลย
ไหน อ๋อเลยนะ เดี๋ยวไปดูพี่หนึ่งกันนะ นี่ก็จะเป็นของเก่า ก็ดูของเก่า มีวงการพระครับ
ว่ามีกระบอกเพชร
อันนี้ไอ้แคนตัสป่ะ พี่ตู้ ATM กรุงไทยอยู่ไหนครับ อ๋อ โอเคอ๋อโอเคอ๋อ ไปเรา ตรงนี้ก็จะเป็น แนวของเก่าครับ กระเป๋าหนังครับ นี่ก็จะเป็นผักครับ นี่ก็จะเป็น
ของเก่า
หมวกครับ หมวกมีดครับ
หมวกมีดแล้วก็มีด
หมวกมีดรองเท้าครับ
ก็มีแว่นตากับน้ำด้วย
ตรงนี้เสื้อผ้าครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา มีนี่ด้วย นี่เป็นโซนของเล่น มันจะเหมือนตลาดกรมชลที่เราเดินสมัยก่อนนะ ใช่ไหมมันจะเหมือนตลาดกรมชลที่เราเดินสมัยก่อน หม้อต้มชา อ๋อ นี่มัน วิทยาลัย เสื้อรีวาย งานทองเหลือง นี่เป็นเครื่องมือช่างนะ อันนี้แฮนด์เอ้ยไม่ใช่พวงมาลัย อ๋อนี่ไง นู่น แกลงตรงนั้นน่ะ เออแกลงตรงข้าม ไปเดี๋ยวเราไปหาญาติพี่น้องกันก่อนครับ
อยากลองกัน อยากลองกัน
อ๋อแกไม่ให้ปักหมุดมาที่ร้านนี่วะ
อยากลอง
เดี๋ยวญาติพี่น้อง ให้พึ่งข้าวให้พึ่งข้าว
ใครอ่ะ
มา เดิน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  เดิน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  นั่นน่ะ แกยืนเล็งอยู่นะ
ยืนพิงเสาเลย
ฟังรถ แต่พึ่งรถ พึ่งนะ ไปได้ไหมเรา
ไปเลย
เดี๋ยวจ้า โอ
พี่มีโอกาสพี่เหรอ
้ ไอ้เจ้าเนี่ยมันใจร้อนเนี่ย เนี่ยให้เข้าไปก่อนแล้วเราค่อยไป เขายังไม่เปิดก็เปิดค่ำ
อาบาลาประเทศไทย
ก็เลยได้ไปตอน
นี่เราก็ได้ของมาแล้วครับนี่ เราได้มาแล้ว700 บาท
ไม่ได้ของเล่นด้วย
นี่ วันนี้เขาเริ่มเก็บแล้ว
พูดถืออะไรไม่ได้เหรอ
นี่เขาเริ่มเก็บแล้วนะครับ
ก็ถือสิว่า
ไม่ถือสิ
ไปวางนะมันเป็นหินนะห้ามวางนะ
ถือดิ
เฮ้ย เอาปอถือนี่ ปอถือนี่เอา ไปเราเสื้อ อ๋อเสื้อแนวนี้ เท่ ตรงนั้นทองเหลืองไงเลยวะ
โกโก้
เอาถั่วดำ
เชิญนะ
เธอกินไหม
เพราะแม่มีรสทุเรียนด้วย
ไม่เอาถั่วดำเอาไหมเธอ
อ้าวพอนึกว่ารถเข็นไม่ใช่รถทุเรียน
เอาไหม
เอามาจ้ะ
เอาอีกอันนึงค่ะถั่วดำ
มันจะ เดี๋ยวไปดูเว้ย
ไป
มันแข็งอะ ไป
ลอง
มันคือไอติมไงพ่อ
ดูที่ตรงที่จอดรถไง
ไปเบาๆเดินไป
มาปอกินไหม โคตรหนักเลยป่ะ
มีรสทุเรียนด้วยไหม ไอติมเก่า
ไปหากินข้าวย่านเมืองเก่าด้วย วันนี้อาทิตย์หน้ามีอะไรเที่ยว พอไหม
ไอติมเก่าแล้วหนูอ่ะ
เขาเริ่มเก็บแล้วนะ เขาเริ่มเก็บแล้ว
ตอนนี้บอกไม่จริงนะ ตอนนี้บอกไม่จริงครับพ่อ
ดูดิ ดูกัน
ไม่ใช่บอกจะไม่จริง
จบจบจบ
ไม่ใช่บอกผมจะไม่จริง
เห็นไหมล่ะ
ไม่อะ ไม่จริง
พ่อทำว่าตัวเองหล่อเลยมาขี้เหร่ตายสองคน
แต่มันหล่อนะหล่อสกปรก
<laughs> ตัวก็จะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองก็เป็นเด็ก อย่างเขาก็คือ
ไม่ให้ ถึงเขาจะทำตัวเหมือนคนโตตอนอยู่ม.2 แต่สมองเขาเหมือนเป็นเด็ก เขาคือ
น้องเปา
โอ้ย
โง่เลยพ่อ
หลังจากเดินเที่ยวเสร็จแล้วเดินดูของเก่าเสร็จแล้วเราจะพากันไปเที่ยวที่ เมืองเก่าสงขลานะครับ ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับ
เป็นอะไรที่พ่อเลย เดี๋ยวเป้
ตอนนี้เหลือคนเดียวครับ
เด็กทายพงไม่เด็กทายเด็กหนูตัน
องค์พ้นนะตัวเอง
เด็กทายเด็กหนูตัน
จำชื่อตัวเองไหม
ชื่อน้องชื่อจริงชื่ออะไร เอาลงตัดเบียร์ ฮะ
อานนท์ชื่อพ่อมันแล้ว
อันนี้พอตัดเบียร์ อันนี้พอตัดเบียร์
ชื่อ เอาสะกดยังไง ฮะ
แล้วแม่
สะกดยังไงสะกดยังไงแม่เหรอ
สุดารัตน์สุดสุด
ใช่เหรอ
ใช่
เอานี่กระดาษสันเทียนี่นะนี่มันกระดาษสันเทียหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
สุดารัก
ทำไมถึง
ดาตันเดีย
ว่าบุตรที่สุดเนาะ
อ๋อ พ่อคนพ่อคนพ่อ
ฮะ
คนละคน
พ่อหลวงพ่ออะไร ไหนดิเอาโทรศัพท์มาพอจะโพสกัน
คนละพ่อคนละพ่อคนละพ่อ
ดูกระเป๋าดูกระเป๋ามันหลุดแล้วนะเห็นไหมทำดีๆได้ไหนนะ
คนละพ่อพ่อ
มึง <laughs> อยู่ที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นจริงๆ
ก็ถึงบอกแม่มันเดินไปมั่วแล้วน่ะ มันอยู่ตรงไหนก็ช่าง
อยู่ที่ไหนสร้างความชิบหายอยู่มาเยอะค่อยถืออย่างนี้นี่ตรงนี้มันมีฟองน้ำนี่ไอ้นาย ไป มันจริงๆนะ
จะหมดแล้วแม่
เย้รอก่อน คือเรา เป็นลำโพงบลูทูธเว้ย โอ้คริสต์มาสไฟร้อยบ้านเราได้ด้วยสุดยอดเลยตัวนี้ ฮะ ไม่แต่ดูลำโพงเฉย ไปเดี๋ยวไปเมืองเก่าไปกินข้าวกันเลยกัน ไปเมืองเก่าไปกินข้าวกันเลยกัน อ๋อตลาดมือสองของเก่าที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อะ ดูดิเพื่อนๆ อ๋อใหญ่ใหญ่นะมากเลยนะเป้นะลุงเนาะ
ใช่
โอ้ดูดินะถึงดูดิ
ใหญ่เท่าตัวคนได้เลยไหมอ่ะยาวเท่าตัวคนได้
โอ้ใหญ่มากอ่ะ
พ่อใหญ่เท่าตัวคนได้เลยไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ หาดสมิหลาป่ะครับที่จะมีรูปปั้นนางเงือกครับเราจะมาถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือกเป็นบรรยากาศ
อันใหญ่
มีที่สวนสาธารณะที่นั่งเนี่ยเขานั่งทานอาหารกัน
เป็นอะไรไม่รู้
เป็นหมู่คณะเลยครับ
คุณคือค้อมของเรา
แล้วก็จะมีร้านอาหาร
ใครยกได้นะคุณฝั่งฟ้า
ไม่เป็นไรครับ ครัวสมิหลา นะครับเขาจะมีเรียกนักท่องเที่ยว เยอะแยะเลยครับ ครับเดี๋ยว ครับด้านนู้นก็จะเป็นวิวทะเล สวยงามเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า
ฟ้าที่มอง
วิวทะเลจะเป็นยังไงมา
ทะเล มองเห็นเรือใบ อยู่ในท้องคูเอ พอได้สิ่งที่ผมมาจับเส้น
เอาแล้วไม่เอาไปทิ้งกระเป๋า
อ่ะหาอยากเจออะไรไม่เหรอ
ใช่ไม่เห็นเลย ใครวิ่งไปเล่นทางวิจาร มีของด้วยของที่
มีของให้เลือกเยอะแยะเลยแว่นตาหมวก
เป็นที่ระลึก
เสื้อนี่ครับ เสื้ออยากได้กระเป๋า
ว่าจะมาหาดมะนาวได้ไหม
จำได้เหมือนกันเลยนะ
ใช่เหมือนเลย
มันจะเป็นเรือนะ
ว่ามันมีม้าด้วย
เขา
ร้อนก็ร้อนอ๋อให้ขี่ม้า
เขามีให้ขี่ม้าด้วย
ไม่เรายัง เราเดินไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน
ไหนตรงไหนที่เทวานางเงือก
นี่ไงที่เขายืนเต็มเลยไหม
เนี่ยนะ
ด้วย
ที่เขาแบบเรามาถึงสงขลาเลยจะต้องไปถ่ายรูปแล้วเราก็ค่อยเข้าไปกิน อาหารกันที่
อ๋อจับนี้
ไม่ใช่นางเงือกเป็นแมว
ยังครับ ยังครับอะไรนะ
เป็นแมว
เอาแมวเหรอ
ม้าพ่อ
นู่น นางเงือกนู้น ยังครับ <laughs> ยังครับ
ม้า ตัวใหญ่
ใช่ไง นี่คน นี่
กางร่มกันนู่น
ใช่ก็เห็นแล้วตรงนู้นไงแต่เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้เราไปขอนั่นได้เลย ขอแมวขออะไรได้
โอ้ยอยากเหยียบด้านหลังรองเท้าเลยพี่เปา อะไรอะ
เนี่ยอ่านดูดิ ปฏิมากรรมแมวเลยนี่ นี่ไง อ่านดูดิ
พูดตั้งเยอะนะ
ฮะ
ตั้ง เหมือนได้ไปจับตรงลุ่มนะ
ไปเดี๋ยวไปจับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ ไปเป้ขอพรได้ไหม
อะไรอ่ะ
ขอพรขอพร เออไปเดี๋ยวพ่อไปอ่านดูดิคืออะไร ประติมากรรมแมว หนูแมวสร้างขึ้นตามตำนานของเกาะหนูเกาะแมวที่เล่าสืบ ขานกันนานว่านานมาแล้วมีพ่อค้าจีนคนหนึ่งคุมเรือสำเภา
ก่อนนี้ไหมอ่ะ
อ๋อ
คือก่อนนี้ไหมอ่ะวะ
ไปเรา ไปดิไปถ่ายไปพ่อถ่ายรูปไปเดินไป
เป็นไง มีมดตัวบาง
ไปดิพ่อถ่ายรูปให้ นี่ตรงนี้สวยอ้าวนั่งสามคนเออเนี่ยตรงนี้ป้ายสวยเดี๋ยวถ่ายให้ เอายิ้มยิ้มมองกล้อง
หมวกก็มีหมวก
มองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองมองกล้องยิ้ม
ปูนสูง
หาดสมิหลา
เออก็หาดสมิหลา
ดูดินักท่องเที่ยวเต็มเลยนะ
คือว่าอะไรล่ะคะไม่ใช่หาดสมิหลา
หาดสมิหลาไงคือ นี่ไงม้าเต็มเลย ละ150ละ150นี่ไงใครอยากจะขี่ม้าก็ได้นะครับ ม้าตัวโตๆแต่มันมีแบบรถม้าลำปางเลยนะ ฮะ
ฮะ
นั่งแบบรถม้าลำปางเหรอ
เออ อันนั้นเป็นรถม้า
ดูเรือจอดดูดินิ่งเลย ฟ้าทำไมคนเยอะจังวะ
ระวังจะได้ผ่านไหมเราอะ
ได้มาขนาดนี้แค่ต้องเลย ดูดิ คนเยอะมาก ไม่รู้เราจะได้คิวที่อะไรครับในการถ่ายรูปกับนางเงือก นู่นไง
พ่อมา
อ๋อ นู่นไงเกาะหนู นู่นเกาะแมวไง ใช่ไหม นู่นเกาะหนู นู่นเกาะแมวนั่นไง นั่นแหละ อันนั้นใช่เกาะหนูใช่ไหมครับ นั่นคือเกาะแมวใช่ปะ อ๋อ อันนั้นนี่คือเกาะ นี่คือเกาะหนู อ๋อ เกาะแมวไม่ เกาะแมวคือมองไม่เห็นใช่ไหม อ๋อ อ๋อ เกาะแมวคืออันนู้นใช่ไหม อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ อ๋อ นี่เกาะหนู
ไอ้ใกล้ๆใช่ไหม แล้วก่อแมวอ่ะ
เกาะแมว เกาะนู้น
ไม่เห็นเลย
ฟังจากเสียงแล้ว เห็นไหม ม้าเต็มเลยไหม ม้าเยอะแยะเลย ม้าเยอะแยะเลยนะ โอ้ย ร้อน
จะได้ถ่ายอะ
ได้ ไป
ก็คือขึ้นไปเกาะ
มา เราไม่ต้อง
ทะเลทรายตลอดเลย
A few moments later.
ที่แบบว่าใครมาสงขลาก็ต้องมาถ่ายนะครับนี่ฮะ
ยาว มีม้าด้วย
คนเยอะมาก นี่
ด้านหลังก็จะเป็นรูปปั้น เป้มีนะ